สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
คุณแว่นแนะนำตัวเลยฮะ
นายสุรสิทธิ์แสงสุวรรณนะครับ อายุ สามสิบห้า ปี เป็นนักมายากลมืออาชีพครับผม
เออ่
นี
คุณไปเจอกันได้ยังไง
อ่าไปเจอกันที่งานดนตรีแถวแถวถนนพระอาทิตย์ค่ะ
เขาเล่นมายากลอยู่
ไม่ใช่ค่ะ
เปล่าครับ
อ้าว
เป็นเป็นไปชมไม่เฉยครับผม
ไปดูดนตรีเหมือนกัน
แล้วแล้วบังเอิญ
อ๋อ
ครับผม
ต่างคนต่างไปคนเดียวเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณแว่นโสดเหรอตอนนั้นอะ
โสดครับ โสดครับ
ทำไมคุณถึงไม่ได้ตัดสินใจเลือก
อืม ผมชอบประมาณนี้ครับ ตัวเล็กกระทัดรัดใส่กระเป๋าง่ายครับ
อ๋อ
แล้วคุณคุณคิงบอกว่าเนี่ยพอมีคุณอย่างเงี้ยก็เอาไปโชว์ด้วยกันยัดกล่องยัดกล่องก็เคยเอาคุณไปโชว์ไหม
เคยค่ะ เป็นผู้ช่วยของเขาค่ะ
เขา
น่า
เหมือนที่เขาพูดจริงไหมฮะ ที่ยัดปุ๊บเอามีดแทงแทงแทง
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
อ๋อ แล้วคือพอไปนั่งดูดนตรีแล้วยังไงใครเริ่มจีบใครก่อน
เออ
อ่าผมผมเป็นคนเริ่มจีบก่อนครับ
กี่ปีมาแล้วคะ
สิบเจ็ดปีครับผม
สิบเจ็ดปี
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ฮะขอโทษ
สิบ
สิบแปด
สิบแปดสิบเก้า
สิบแปดสิบเก้าแสดงว่าคุณยังไม่มีอาชีพคุณเป็นนักเรียนอยู่
ประมาณนั้นครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ คุณเริ่มจีบก่อน
ใช่ครับ
จีบยังไงคุณวันนั้น
จีบยังไงอ่ะเออ
ก็คือ ชวนไปจีบกันตรงลำโพงครับ เขาเขาเต้นอยู่ตรงลำโพง
ก็ยืนเบาๆค่ะ โยกโยกเบาๆแถวแถวลำโพง
เหรอ
ครับ
แล้วมันเสียงดังมากคุณจีบเขายังไง
ก็แบบ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
โอ้ยอยู่ดีๆมีผู้ชายสูงยาวเข่าดีมา
หล่ออ่ะเออ
เออดีขนาดนี้เดินมาชื่ออะไรชื่ออะไรตอนนั้นเป็นไงบ้างฮะ
ใจเต้นค่ะ
โอ้ย
สิบเก้าเอง
โอ
แล้วเรายังไงต่อ
้
ก็ก็คุยกันก็บอกชื่อบอกอะไรไป เขาก็ถามว่าบ้านอยู่ไหนอะไรเงี้ย ก็บ้านเราอยู่ในตอกข้าวสาร
ค่ะ
ก็อยู่ละแวกนั้น
เออ
เขาก็ ขอไปเที่ยวบ้านได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเรากล้าเข้าบ้านเขาเลยเหรอไม่กลัวพ่อแม่เขาเหรอ
อ๋อ ก็ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยครับ คิดว่าทำไงให้อยู่ กับเขาเร็วที่สุดครับ
โอ
โอ้ย้ รีบอ่ะ เขารีบนะเขาเขาเป็นคนรีบแล้วไวในทุกเรื่องเลยไหมคะ
เออ เออ
ใช่ค่ะ
มือมือไวครับ มือไว
มือก็ไวค่ะ
มือไวเลยเหรอ
เออนักมายากลนักมายากล่
ใช เออแล้วยังไงเขาบอกขอไปที่บ้านแล้วเราว่าไง
เออ
ก็ก็ก็ยังไม่ได้แบบ
ก็ ยัง ยังไม่ได้ไปครับ
ไม่ไม่กล้าพาไป สุดท้ายเขาก็ชวนไปอยู่ด้วยกัน
จากวันที่ลำโพงนานแค่ไหนถึงจะชวนมาอยู่ด้วยกัน
นานขนาดไหนเออ
ไม่นานค่ะ วันนั้นเลย
เฮ้ย
ไป
นานนี่คือหลักเดือนหลักปีอันนี้หลักชั่วโมง
ชั่วโมง
แต่คนที่คลิกกัน แค่
มันเฮ้ยเจอปุ๊บแค่วินาทีก็รู้เลยใช่
นี้ก็พอแล้ว เออใช่ไหมฮะวันนั้นเป็นแบบนั้นไหม
เออ
ใช่ค่ะ
แล้ว
เขาพาไปจีบที่ที่มันแบบเซอร์ไพรส์มากค่ะ
เป็นที่ที่โรแมนติกที่สุดที่ไม่มีใครทำมาก่อนนะครับ
อ่าที่ไหนคะ
ที่ไหนฮะ
ก็คือข้างสนามหลวงตรงที่รถสุขาจอดนะครับ
เพราะเป็นดินแดนสุขาวดี
อ่า
ดินแดนแห่งความสุข
ผม
มันใช่เหรอวะตรงนั้นเออพอไปถึงห้องปุ๊บอะไรต่อ
เออ
เข้าบ้านไม่ได้ครับผม
เอาทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ลืมกุญแจครับ
อ้าวแล้วทำไงฮะ
นั่งหน้าห้องครับผมก็คุยกันผมอยู่กับพี่อีกคนหนึ่งครับพี่ก็ไปทำงานใช่ครับก็ถึงจะเข้าบ้านได้ก็
เออ คุณรอพี่กลับมา
แล้วพี่ไม่งงเหรอมึงพาใครมาไม่งงเหรอ
ก็ก็งงครับ
ชายสองหญิงหนึ่งอยู่ในห้องนั้น
อ๋อก็
กังวลใจไหม
อ๋ออ๋อ
ก็ก็กลัวค่ะกลัว
เออเพราะว่าเราเพิ่งไปครั้งแรกนะอาจจะยอมรับ
เออ ซึ่งพอพอเราเห็นอุ้ยชายสองหญิงหนึ่งเราก็เลยกลับเลยใช่ไหม
ตรงไปตรงมา
ไม่กลับค่ะ
อ้าว
ด้วยความกลัว
อ้าว
ด้วยความกลัว
ด้วยความกลัวไม่กลับ
ด้วยความกลัวก็เลยตัดสินใจนอนอยู่ที่นั่น
ใช่
อ๋ออ๋อ
เดินกลับอันตราย
แล้วคืนนั้นได้กลับบ้านไหม
ไม่ได้กลับตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็ยังไม่ได้กลับ
โอ้ย
เป็นสิ่งที่เราชอบ
แล้วพ่อแม่หรือคนที่บ้านเราล่ะ
อ่าแม่รับรู้ค่ะก็บอกแม่พาไปหาแม่
เดี๋ยวก่อนแล้วคุณเป็นวัยรุ่นคุณมาอยู่ด้วยกันน่ะชีวิตคุณเอาเงินที่ไหนใช้
เออ
ก็
ตอนตอนนั้นเขาก็
ไม่มีออยออยออยมีรายได้จากการเรียนเนาะเขาก็
พ่อพ่อพ่อ
อืม
พ่อแม่ก็ให้เงินเรียนอะไรเงี้ยก็ก็มีเงินอ่าไปโรงเรียนแล้วก็เอามากินใช้ด้วยกันนะคะ
อืม
แล้วอาพอผ่านไปนานๆคือเราคบกันได้ประมาณสามเดือนออยตั้งท้อง
เออ
ตั้งท้องแล้วก็เลยมานั่งคุยกันว่าถ้าเกิดว่าเราขอเงินพ่อแม่แบบนี้คือคือชีวิตเราแย่
อืม
เราต้องหาอะไรทำบังเอิญไปรู้จักกับอ่าพวกนักมายากลอะไรเงี้ยเขาก็ดึงกันไปให้ไปทำงานในวงการนี้
อ๋อ ก็เลยไปฝึกจนได้
ใช่ครับ
ใช่
เป็นนักมายากลทำมากี่ปีแล้วคุณแว่น
อ่าสิบห้าปีครับ
อามาคบกันถึงแบบสิบหกปีแล้วที่อยู่ด้วยกันมาทำไมทำไมถึงเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่กับผู้หญิงคนนี้
เป็นผู้หญิงแข็งแกร่งครับทน
ต่อมีดที่แทงเข้าไปได้
ไม่ ก็มีครับมีมี
แล้วการจุดไฟเผา
เออ
มีครับมีมีครับ
แซวฮะขอโทษฮะเอาเอาจริงจังฮะ
เออ
มี
คือเขาสามารถทนแล้วก็อยู่กับเราได้
ได้ครับก็คือร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยด้วยกันตลอดครับก็เธอทนได้หมดครับ
อืม ค่ะคุณออยล่ะคุณออยมีอะไรอยากจะบอกกับคุณแว่นบ้าง
ก็ก็รักเขาอะนะคะรักรักเขามากเพราะว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นคือเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวหาเลี้ยงลูกหาเลี้ยงเมียคือดูแลทุกอย่างในบ้านสร้างทรัพย์สินด้วยกันอะไรต่างๆคือแล้วอีกอย่างคือตอนนี้เขาถอดเขี้ยวถอดเล็บหมดแล้ว
อืม
เราเราอยู่กันมาแบบมีความสุขอะค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่มีเวลาให้กับรายการเราเหมือนกันนะคะไหนๆมาแล้วโชว์หวานกันสักนิดหนึ่งหนึ่งสองสามอันนี้เขาวิธีโชว์หวานเขาอ๋อ
ฮะ เออ โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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 
ะ
E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวีเซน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 ทีวี.